เครียดว่ะทำไงดีครับเนี่ย
เครียดอะไรอ่ะฟังเพลงไหมฟังเพลงไหม
อย่างนี้ ต้องฟังเพลง ฟังเพลงกันดีกว่า
ดีดีดีเที่ยวเมืองไทยดี
ไม่เอาเพลงนี้เอาเป็นเพลงอื่นเลย
เพลงอะไร
เอาเป็นเพลง เป็นเพลงฝรั่งอ่าอ่า
โว้โว้เย่เย่ I love you more than I can say. I love you more than I tomorrow. Whoa, whoa, love you more than I can say.
ตาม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 
ได้ข่าวไปเรียนเป็นจังเสริมสวย ไปพบคนเปลี่ยนเพลงเลยไม่หาแล้ว
ผมขอเป็นเพลงแอฟริกา
ซบูซบูเฮ้ยซบูซบูซบูเฮ้ยไอ้เจ้าที่เจ้าซบูเฮ้ยแล้วแต่ไปชี้เชี่ยวจะเฮ้ปาตาพอจะแค่จะเฮ้ปาตาทิ้งจะแค่จะเฮ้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 
อ่ะ โอเค ผมขอเป็นเพลงซาไก
ตาไก
ซาไก
บราโบบาบราโฮบาบราโฮบาบัมบราโฮบาบราโฮบาบราโฮบาโฮ
อายตัวเองมากไหม
เอ้าเราก็เล่นแบบมีความสุขจะไปอายทำไม
อ่า
ความสุขของเราก็คือทำให้คนมีรอยยิ้ม
เพลงสากลดีกว่า
ฮะ
เพลงสากลไอ้น้อง ยืน
กูเปลี่ยนทิศแล้วมึงยังจะสะกิดกูได้นะ ยังดำเนี่ย
จัดไป
So yourself taking on me just like I know you should. I cannot give you everything you know I wish I could. ว่าว่ายังดำดำดำยันกระโปงยังดำดำดำยันกระโปงยังดำยำดำดำกระโป
แปลเป็นไทย
ง ยังดำยำดำยันกระ
โอ้เกิน You Are My Love เลยแต่ตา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  ตา ตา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 
Girl you are my love
ภาษาอังกฤษเป๊ะ
Take you me a fire have to me the ควาย
ตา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 
ภาษาอังกฤษเป๊ะ
I have to me a wrong I got me the frong have to me the ควาย
กอง จุ มีเรควา ย
พอเธอพอเธอพอเธอไอ้
จังจังจัง
พอเธอพอเธอพอเธอ คุณร้องอะไร ร้องได้ยังไง พอเธอพอเธอไอ้นาสน เพลงอะไรของมึงเนี่ยนะ ภาษาอังกฤษชัดทุกคำ
มันจะได้